อ่ะเรามาเดินดู สินค้าในบริเวณวัดมีอะไรบ้าง นี่ครับ เวทีอยู่ด้านโน้นเนาะเป็นดนตรี backing track นะครับ ดนตรี backing track อ่าวันนี้ ประมาณสองทุ่มน้องต้นข้าวขึ้นแสดง
ไม่ซื้อไม่เป็นไรพี่ อยากให้ชิมชิมก่อนได้ไม่ไม่ว่ากันค่ะ ชิมก่อนได้
อืม
สาธุ คุณโยมก็ถวาย ผู้ถวายพระคุณเจ้า
อ่ะบรรยากาศวัดนาโคก
เดี๋ยว ถวายเสร็จแล้วพระคุณเจ้าก็จะให้พรคุณโยมก็กรวดน้ำ อุทิศไปให้ ผู้ที่ล่วงลับ ใครก็ได้ที่คุณโยมรู้จักชื่อ เอาเชิญจ้า
อันนี้ถุงละยี่สิบนะครับ
เดี๋ยวเชิญ
เออถุงนึง
เอาน้ำก็ศึกษาดู
นี่ครับผม
โอ้
นี่ครับถุงหนึ่งครับ ขนมกง
ระวังรถรถข้างหลังรถหลัง
เออ แวะชิมขนมกงเดินดูบรรยากาศในวัดนะ เป็นโอท็อปที่นี่ด้วยขนมกง เท่าที่ทราบข่าวนะ โอ้ทอดมาใหม่ๆเลยครับเนี่ยฮะ
สาธุใส่ปัจจัยใส่ตู้ คณะกรรมการก็จัดมาให้คุณโยมแล้วนะ เป็นชุดชุด เป็นชุดชุดแล้วก็ไปน้อมจิตน้อมใจ
โซนขนมกง
รางวัลค่ะพี่ หยิบโชคกับคนตาบอดสักใบค่ะ รางวัลได้นะคะ
เอาสาธุ ขอให้บุญรักษาหลวงพ่อสำเร็จคุ้มครองนะคุณโยม เอาน้ำไปฝากพระแม่ธรณีนะที่มี ดอกต้นไม้ในกระถางนะฝากพระแม่ธรณี ขอให้บุญรักษาหลวงพ่อสำเร็จคุ้มครอง จ้ะช่วงนี้ก็
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณวัด
ก็ เวลาก็จ้ะ
โอ้โห โอ้ของขายรอบวัดเลยครับ
เราคือว่าเรามา เททองขอพรหลวงพ่อสมิทเราก็ เราก็อุทิศ เราอุทิศสังฆทานนี้ไปให้ ที่พวกล่วงลับไปแล้วก็ได้บุญครบ อายุ พ่อพระป่าลอยฟ้าแวะไปทางนี้พระป่าลอยฟ้า นะ บุญสูงบุญเด่นเลยคุณโยม นะเออทำให้ครบ นะทำให้ครบนะบุญเรามาแล้วคุณโยมนะเราเสียสละ เสียค่ารถค่าน้ำมัน มาก็ ทำให้ครบ ทำให้ทั่วเลย พระป่าลอยฟ้า บุญสูงบุญเด่นบุญเห็นอะไรเลย นะวันนี้ก็ขอ ขอแรงศรัทธา จากญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัทคนใจดีน้ำใจงาม ช่วยต่อเติมหน่อย ช่วยต่อเติมพระป่าลอยฟ้าให้สูงไปนู่นเลย ที่ช่อฟ้า ช่อฟ้าของนางสุธรรมา
ยี่สิบห้าต้นข้าวสุปรียา
ของนางสุธรรมา
วัดยกกระบัด
เพราะฉะนั้น
ยี่สิบห้ากุมภา
ญาติโยมสาธุชนคนใจบุญ ใจกุศลที่ ไม่ได้ ติดทองขอพร เราขอกันโอ้โหเอาไว้ ตอนนี้ก็ มีน้ำย้อยนะมีน้ำย่อยก็ อนุโมทนาต่างๆเพราะว่า มี น้อยมีห้าร้อยเราก็ได้
เดินดูตลาดครับกินขนมกงไปด้วย อืม อร่อยครับทุกคน เดี๋ยวเดินไปเอารถไปจอดข้างเวทีดีกว่า <coughs> ไม่ไกล จากทางเข้าไปมันไกล เอารอติดตามครับบรรยากาศค่ำคืนนี้วัดนาโคกเนาะ